ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ SUV สไตล์สปอร์ตคูเป้สุดเท่ที่มาพร้อมกับการรับประกันยาวๆ BSI ถึงปี 2023 นอกจากนี้ยังมีรับประกันโครงสร้างเดี๋ยวเราไปรับชมรถคันนี้กันครับ สวัสดีครับพบกับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ BMW X2 M Sport ที่เป็นตัวท็อปราคาต่ำกว่ามือหนึ่งแล้วล้านกว่าบาทเลยนะซึ่งรถคันนี้มีจุดเด่นที่เป็นรถศูนย์ประกอบนอกไมล์เพียง 38,000 กว่ากิโลและมี BSI Repair Inclusive ยาวๆถึงปี 2023 นอกจากนี้ทางเต็นท์นะครับยังมีใบ Certify รับรองมาให้ด้วยว่าไม่มีชนหนักชนเบามาอย่างแน่นอนดังนั้นใครที่สนใจเนี่ยสามารถซื้อได้อย่างสบายใจเลย เรามาดูดีไซน์ของรถคันนี้รอบคันกันก่อนดีกว่านะครับ รถคันนี้นะดีไซน์ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นรถ BMW ด้วยไตคู่หน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาทำให้เขาสามารถที่จะระบายอากาศได้ดีและมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็นไฟแบบ LED แต่ที่โดดเด่นสำหรับรุ่นนี้เลยก็คือตัวกระจังหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่เรียกว่า Frozen Grey นะฮะตรงซุ้มล้อก็จะมีสี Frozen Grey ยาวไปถึงด้านหลังนะครับตัวกระจกเองเนี่ยด้านบนเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Panorama Glass Roof เพิ่มความส่องสว่างให้กับรถมากขึ้นเวลาที่เราขับรถไปไหนมาไหนนะรถคันนี้ยังมาพร้อมกับชุดแต่งดีไซน์เขาเรียกว่า MSPORT X รอบคันด้วยและมาพร้อมกับล้อขนาด 19 นิ้วที่เรียกสไตล์ว่า Wide Spoke นะนอกจากนี้สิ่งที่ไม่เหมือนกับ X1 และ X3 เลยนะครับก็คือโลโก้ BMW ที่อยู่ตรงเสา C-Pillar นั่นเองโดดเด่นมากๆและสวยงามนะครับ รถคันนี้นะครับด้านหลังของเขาเองเนี่ยก็เป็นไฟแบบ LED ด้วยและรถคันนี้เพียงคุณแหย่เท้าลงไปข้างล่างฝาท้ายก็เปิดเองได้และยังมาพร้อมกับท่อไอเสียคู่ที่อยู่ด้านล่างด้วยทำให้รถคันนี้มีความสวยงามดูทะมัดทะแมงและดูสปอร์ตเข้ากับวัยรุ่นมากๆเลยซึ่งความจุของเขาเนี่ยด้านหลังเนี่ยสามารถจุได้ที่ 470 ลิตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นความจุที่ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปภายในเองเนี่ยดีไซน์ออกมาตามแบบฉบับของ BMW ทุกประการเลยตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction 3 ก้านสไตล์ M Sport นะครับและรถรุ่นนี้นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังด้วยให้กลิ่นอายเหมือนรถ BMW X1 X3 นะแต่มันอยู่ตรงระหว่างกลางนะครับตัวเบาะเองเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบดาโกต้าซึ่งเบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้และก็ตรงที่นั่งคนขับนะครับสามารถที่จะ Memory Seat ได้2ตำแหน่งทำให้เราสามารถดีไซน์การนั่งนะครับของเราได้ทำให้เข้ากับสรีระเรามากที่สุดทำให้การนั่งของคุณนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นเบาะหน้าเบาะหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกเบาะของรถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้เดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ท่านใดที่อยากขายรถอย่าลืมเราสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0628242551 เราให้ราคาสูงไม่ยุ่งยากได้เงินเร็ว มีบริการดูรถถึงที่กรณีติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 cc Twin Turbo ที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ 192 แรงม้า และมีแรงบิดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตร ซึ่งทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Steptronic 7 จังหวะนะครับ สามารถรีด top speed ได้ที่ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแตะ 0 ถึง 100 กิโลเมตรภายใน 8.35 วินาที รถคันนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ที่ดีไซน์แบบ wide spoke ออกแบบมาให้ดูสวยงามมากๆ ด้านหน้านะครับเป็นแบบดิสเบรกและด้านหลังก็เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกเช่นกัน รถคันนี้ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้คือรถ BMW X2 2.0i M Sport X ปี 2018 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,859,000 บาท รถคันนี้ตอนเปิดตัวในราคาอยู่ที่ 3 ล้านนะครับ และรถคันนี้ยังเป็นรถที่ประกอบนอกไมล์เพียงแค่ 38,000 กว่ากิโล และมี BSI Repair Inclusive ยาวๆถึงวันที่ 30 เดือน 5 ปี 2023 และทางเต็นท์นะก็ยังมาพร้อมกับการรับประกันโครงสร้างมีใบ certificate รับรองมาให้ด้วยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักชนเบาเลยสำหรับรถคันนี้ ซึ่งใครสนใจเนี่ยสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0628242551 นะ รถคันนี้ดีไซน์เองนะครับ มาพร้อมกับจอกลาง 8.8 นิ้ว และระบบ iDrive รถคันนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ซึ่งเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมอู่รถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า